อ่ะมาดูต่อครับ หมายเลข สองสามหนึ่ง วรพจน์ลำกะ วี เจ Workshop ครับ
หมายเลขสามสิบสองครับคมสันโหกรัดครับ nine eleven
นนท์ปากกรวิพัฒนยาครับ โตมารุทรูปเซอร์วิสครับ
อืมแปดสิบหก ครับ สอนปัญญาทองเปล อาร์ เอ็น ซี ตุโคราชการาสแมะแจ๊ะ
โอ้โห เมื่อกี้ภาพติดตาเลยอะแต่วงออกเลย
แต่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 
ข้างบนมึงจะคึกคืนกันไปไหน มองกันทั้งห้องเลย เออไอ้บ้าแล้วไม่มีใครห้ามเลยนะ ไม่มีตัวห้ามด้วยนะ
ครับผม อันนี้จะอจตครับ
อาจารย์เต้ย
ใช่ครับ
โอ้ย คุณโก้ฮะ
ครับ
ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าพอได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูเวลา
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
โอ้
อืม สิบจุดสี่ห้าเจ็ด ครับ
อืมโอเคนะฮะ ดีกว่าที่ qualify เข้ามา
โอ้โห
เพราะว่า qualify เข้ามาเวลา สิบจุดห้าเก้าสี่
บางมดเรซิ่งครับนี่ครับ ถือ เจ แฟต มาคู่กับรถเลยครับ สปอนเซอร์ของเราด้วย
นี่
บี อาร์ เอ่อประกาศชื่อผิดเลยกูเป็นไง บางมดเรซิ่ง บี อาร์ ดี นึกถึง Header Intake Manifold บี อาร์ ดี ตอบโจทย์ทุกความต้องการครับ นี่ถือธงมาเลยฮะต่อไป
อารมณ์เหมือนรถ circuit เลยนะ
วรพลลำกาไม่เข้าครับ กระโดดข้ามมาเป็นคมสันโหกาดครับจากน้อย สิบเอ็ด
ระดับโลก
ระดับ S น้อยสิบเอ็ด
เลี้ยงหมาน่ารักมาก
พิทบู
พิทบูนะครับ
ตอนนี้กัดเมียตายไปแล้วนะครับ
โอ้ยบ้าเขาตั้งใจมากเลยนะเพราะว่าเขาชมซุปอัพในปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเข้าไปในโรงรถรื้อทุกอย่างออกมาประกอบฮะ
ครับ
นี่ความตั้งใจเขาบอกปีนี้จะต้องมาบุรีรัมย์ให้ได้
ครับแต่ไม่มาครับมารถคนอื่นครับ รถตัวเองที่รื้อน่ะ
ไม่ได้
หายไปแล้วครับ
แล้วเหรอ
เอารถคนอื่นมาแทนครับ
แต่ความตั้งใจของเขานะ
มันจะตั้งใจครับปีหน้าชุดใหญ่แน่นอนพีเอสนะครับ
นะครับ
ได้ข่าวว่าสั่งรถจากอเมริกามาเลยสามลำฮะ
สามลำ
ครับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
เอ่อมีโมเดลอันหนึ่งโมเดลพลาสติกอีกคัน
มึงจะมาวางทำไมให้เปลือกกาวร้อนวะน่ะ
มีน้องถามมามีน้องถามมาว่า
ว่า
พี่โก้เดินทางมารถอะไรครับ
อ้าว
อ้าว
รถอะไรไม่รู้
แต่ว่าตอนนี้
แต่เอสน้อยบุ๊บไปแล้วครับ
เอสพี่เอสใช่เปล่า
ใช่
พี่ไม่ใช่เปล่าพี่เป็นอย่างนี้ใช่เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรครับ
ไปได้
อ้าว
วิ่งในเวอร์ชันไฮบริดครับเงียบ
Skyline จี ที อาร์ บี เอ็น อาร์ สามสิบสอง
เยอะไปให้สุดขอบฟ้า
เวลาก็
โอ้แย่เลยครับ
เซ็งเลยครับ
เซ็งนะฮะ
ออกแบบนี้ครับ
สามสิบเอ็ด หกสามห้าเวลานี้หัวเสมอกับรถตู้ผมได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเขามีปัญหา
ต่อให้วิ่งถอยหลังด้วย
เออโถ
อ่ะตอบคำถามมึงก็ถามว่าคุณโก้มายังไงฮะเดินทางมายังไงฮะ
มาเครื่องมาเครื่องครับ
มานั่งเครื่อง
มาเครื่อง
มาเครื่องเครื่อง
มาเครื่องบอกเอาไม่ได้เอาโรตารี่มาเหรอ
อ๋อไม่ได้เอามาครับ
โรตารี่งวดที่แล้วโดนแดกครับผมสองอ๋อ
นั่นโรตารี่ครับ
ต่อไปมาได้สี่สิบสามครับ
นนปกรณ์พิพัฒน์ธัญญาครับ
นี่ผมจดเวลาผิดช่องอีกแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ทักผม
โทมารุ and Proof Service ครับวันนี้แฟนๆของกลุ่มโทมารุก็มากันเยอะฮะ
มาแล้วฮะ
มากันเยอะครับ
ไหนกองเชียร์โทมารุยกมือหน่อยแล้ว
ไหนฮะกองเชียร์อ่
ไหนฮะนู่
อ่
า
น
กองกองกองจับไปหน่อยกองจับไปหน่อยอ่ะกองเชียร์โทมารุชูนิ้วกลางให้พิธีกรได้
า
เฮ้ย
เลยครับผม
เอ้
เอ้
ย
ไป
สุดยอดเลย
ไปแล้วฮะ
ได้หมดถ้าถกขึ้นนะครับผม
ครับผม
สดชื่น
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแหมกองเชียร์โทมารุ
อืม อ้าวกองเชียร์โทมารุกระทืบพี่เปรมโทมารุหน่อยครับ อุ้ยกูโดนคนเดียวเลย
นี่ไงไม่ไม่น่าเล่นไงเห็นป่ะ
เออต้า
เออ
เห็นป่ะบางทีเนี่ย
เนี่ย ต้าพี่มาดีๆแล้วอะ
สองข สองขยักตบพอแล้วไง
เออ
อันเนี้ยพอกระทืบปั๊บอันเนี้ยก๊อกสามไม่ได้ละ
ไม่มาไม่มา
ไม่เป็นไรเป็นตัวโง่เป็นตัวโง่
โอ้ยจะบอก
ตัวโง่ครับ โดนฝึกมาให้เป็นตัวโง่ ไปดูฮะสอนปัญญาทองเปลว ใน track A ครับ อาร์ ซี ตู่โคราชกาลัดสแมัแจ๊ qualify มาเวลาดีสุด เก้าจุดเจ็ดเก้าแปด
มีคำถามมาจากน้องๆครับจากพีรพงศ์กิตติพงศ์พี่โก้ครับผมหนึ่งแรงมาเท่ากับกี่แรงอึ่งครับผม
ว่า
<laughs> โหน้องกวนตีนพี่นะฮะพี่บอกนี้เลย
อ้าว เอ้ยพี่
อะไรฮะ
คุณ
ปฏิ
พาติพัฒน์ส้ม
ปฏิพาน
ปฏิพานส้มพิธีกรเงียบๆจะฟังเสียงรถจัดให้ครับ
อ่าอ่าคุณส้มขอมาครับ
อ่ะ คุณส้มขอมาครับเราจะไม่พากเลยครับอ่ะเงียบครับผม
อ่าโอเคครับ
ไอ้ส้มมันมีบทบาทขนาดนั้นกับกูเลยเหรอ
เงียบเงียบไปเลยเงียบเลยเดี๋ยวเกรงใจคุณส้มก็ด้วย
เอา โอเคครับไอ้ส้มบอกห้ามห้ามห้าม
เงียบครับเงียบหน่อยครับก็อันนี้โทรมารู้ครับออกไปแล้วครับ
คุณส้มเขาบอกเงียบเงียบ
อ๋อบอกให้เงียบๆห้ามห้ามพูดเหรอ
เขาลงเขาเขาลงหูพวกเรา
เขาอยากเขาอยากดูอยากฟังเสียงรถ
ครับ เก้าจุดแปดหกสองนะครับ
เก้าจุดแปด
อ๋ออ๋อโอเคครับ
โอ้เวลาดีครับ
ครับโอเคครับครับ ก็ตามนั้นนะครับ ตามนั้นครับคุณส้มครับ
ครับ
คุณปฏิภาณใช่ไหมครับ ก็ไม่พูดไม่พูด
ปฏิภาณ ครับ
อย่าพูด
หมดแล้วครับ อ่ะ
ไม่
โปรโฟเอฮะ
ไม่เรียกไม่เรียก
เอ้ยต้องเรียกต้องเรียก
ไม่เรียก
ช่างแม่งเหอะไอ้ส้มมึงไม่มีบทบาทชีวิตกูหรอกไป
ไม่ไม่แข่งแล้วเลิกเลย
ส้ม เฮ้ย
จริง
บ้าเราทำหน้าที่ของเรา
ผมทำไม่ได้จริงเพราะว่าผมพูดแล้วคนคนไม่ชอบเราพูดก็ไม่
อ่า
อืมเราก็ต้องเอาใจของหลายๆคนหน่อย
ไม่ต้องพูด
โปรโฟเอครับ
ไม่ต้องมาแล้วนะ
นำรถเข้ามาเลยฮะ ไอ้บ้า เงียบทำไมพี่เขาบอกให้เราเงียบไงคือ
อะไร
อืม
เนี่ยบางคนก็บอกพี่เบาๆหน่อยดิพี่พูดกันเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงรถออกตัวเลย
อืม ก็นี่ไงเงียบไปแล้ว
เนี่ยมึง มึงเปิดช่องทางให้มันแก้ตัวไง
อ่ะผมแนะนำ
อ่า
ใครที่อยากได้ยินเสียงรถแล้วอยากจะฟังเสียงพิธีกรด้วย
เออ
วิธีง่ายมากมึงเอาพัดลมมาตั้งไว้
ทำไง อ่า
ถอดหน้ากากออกเอา
อ่า
เออ
หลอดกาแฟรอเปิดเบอร์สามปั๊บ
อ่า ปั๊บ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 อ่าจบ
โอ้ แค่นี้มึงก็ได้ feeling เลยบ้า
หรือว่าอยากได้ใกล้กว่านั้นเอาลิ้นแหย่
ใช่ Pro โฟร์ เอ็น เอ by Mickey Thompson ครับ
เฮ้ยรับน้องกันดิน้อง
หนีกูเลยหนี
เอา
เฮ้ยน้อง
กูเลย
รถครับ
น้อง
ก๊อกก๊อกสามไม่ค่อยได้เรื่อง เอารถเข้ามาเลยครับเอารถเข้ามาเลยครับ Pro โฟร์ เอ็น เอ by Mickey Thompson ครับนำรถเข้ามาเลยครับ
เนี่ยเห็นปะไอ้ส้มมึงโดนแล้วเหล่าบรรดาแฟนคลับเราเข้าไปเล่นแล้วไอ้ส้มมึงโดนแน่เรียบร้อย
วันที่นู่นที่คลองห้าครับมีคุณโต้งโดนมาแล้วคุณโต้งเมื่อ
อืม
ไม่อย่าไม่อย่านึกว่ากูเวลาคันนี้วิ่งแล้วกูจะพูดนะ
คืน อืมเงียบอีกเหรอ
กูก็ไม่พูดกูประกาศอย่างเดียว
จริงเหรอ
อืม
น่ารักดีครับพิธีกรก้อยสั่งได้ครับผม เบาๆครับจะนอนเฮ้ยเบสอะไรกับมึงวะ
โอเคอ่ะนั้นมึงนอนเลยเบส
มีแฮชแท็กทีมพิธีกรมาด้วย ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราสามคนแล้วก็พี่จิมมี่เนี่ย ได้ไป ทำงานกัน
ครับ
กับซูอัพตอนนี้เนี่ยมีผู้จัดละครติดต่อมา
อ่าใครฮะ
เขาอยากให้เราเล่นละครด้วยกัน
ว้ายตายแล้ว
เรื่องน่าสนใจมาก
เรื่องอะไรฮะ
สี่สิงเปิดซิงควายนะครับผมโอ้ย
โอ้โหเรื่องนี้น่าดูนะครับ
ใช่ฮะ Super Six ขับสี่นะครับ